ลออจันทร์ของเราไงคะความปังความฟิตวันนี้ชนะไหมเอ่ย
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงซุ่มซ้อมมาใช่ไหม ว่าคุณสมิธบอกว่าอะไร
แป๊บนึงนะคะเปิดไมค์ให้ช่อง3เลยค่ะช่อง3ยังไม่ได้เปิดไมค์
คุณซุ่มซ้อมกันอยู่
อาจจะยังเช้าอยู่นิดนึงทุกคน
เรา
วันจันทร์สีเหลืองไม่ใช่
เฮ้ยตื่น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 
อ่ะ
ตื่นตื่น
เอาต่อเลยค่ะอ่ะความฟิตของเราคิดว่าชนะไหมคะวันนี้
ก็คือหนูเตรียมพร้อมตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อ่า
เดือนที่แล้วเขายังไม่ประกาศเลย
<laughs> ก็คือฟิตร่างกายมาจากบ้านอย่างดีเพื่อวันนี้
ทีมเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเป็นพิเศษคะ
อ่ะถ้าเรื่องกีฬาต้องยกให้คนนี้สมิธแต่ถ้าเรื่องความปังเรื่องลีลาท่าทางต้องยกให้เราสองคน
นี่
ซึ่งงานนี้สมิธจะโชว์ซิกแพคด้วย
ครับ
พอเลยพอเลย
งานหน้าดีกว่า
เอา
งานนี้เราไม่เน้นชนะเราเน้นฮาครับ
อ๋อ
เราเน้นน่ารักพอ
แปลว่าเตรียมมุกมา
เตรียมมุกมาปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรายังไม่
เตรียมมุกมาหรือว่าไงคะหรือว่า
เฮ้ยเรามีมุกกันเรามีเตรียมกับแฟนคลับไปแล้วเนาะ
เรามีเตรียมแฟนคลับเลยเรามีท่าประจำของเรา ตอนนี้มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว
เอ้ยยัง อุบไปก่อนอุบไปก่อน
โอ้ หิวข้าวใช่
พี่ครับล่ะคะเป็นไงคะวันนี้เรื่องกีฬาเราแบบเชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะฟุตบอลเราก็
ครับผม
number one
วันนี้ฟิตมากครับผมเสื้ออะไรพวกนี้
เสื้อฟิต
ฟิต
อ้าวผิดไซส์เหรอไม่ใช
ไม่ใช่
ใช่ถึงวันนี้ทุกคนก็พร้อมแหละวันนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะมาสนุกมาปล่อยจอยเต็มที่กับพี่แฟนคลับทุกคนครับ
่
ใช่ค่ะ
พี่แชมป์นะคะพี่แชมป์เป็นพี่ใหญ่ไหมคะ
ครับผม ครับเริ่มรู้
โปรเตงของทีมโปรเตงของทีม
สึกว่าตัวเองแก่แล้วครับตอนเนี้ย
เฮ้ย
คือเมื่อก่อนมางานช่องก็จะรู้สึกว่าเราเป็นเด็กเนาะแต่วันนี้มาเจอน้องๆคือแบบเอ้ยทำไมพวกนี้มันเด็กจังวะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็พร้อมครับเราอายุโตกว่าน้องแต่เราก็ฟิตไม่แพ้น้องแน่นอน
นี่เราความฟิตเขาสูง
เราจะช่วยด้านไหนคะด้านกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
เฮ้ยเราเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
เฮ้
เรื่องกีฬาบอกเลยว่าพี่เป็นตัวตึงให้เองน้อง
โอเค
โอเค
ในห้าสีเราหวั่นเขาเลยเกรงขามทีมไหนที่สุด
ก้อนเนื้อ
หวั่นใจ
ที่ไหน
น่ากลัว
กลัวสีเหลืองตัวเองเนี่ยแหละ
ไม่กลัวไม่กลัวสีไหนเลยกลัวตัวเองครับ
ใช่
กลัวได้ไหมกลัวแค่สีเขียวได้ไหม
ทำไม
กลัวไมกี้
ทำไม
ทำไม
อ๋อทำไมอ่ะ
อ๋อ
กลัวมันเอาผีมาหลอก
เพราะอะไร
แต่
ครับผม
สาวๆก็คือเชียร์เต็มที่
ค่ะ
จะได้เห็นชุดแบบเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือมีชุดกีฬาชุดนี้แหละค่ะแล้วก็มีชุดโชว์อีกชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโชว์ด้วย
ใช่
โชว์แล้วหนุ่มๆโชว์ด้วยไหมคะ
ด้วยค่ะโชว์กันหมดเลย
รอดูอ่ะฝากเรียกขวัญและกำลังใจจากทีมอะไรแฟนคลับทีมเราหน่อย
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมสีเหลืองด้วยนะคะก็ยังไงจะทำให้เต็มที่ค่ะแล้วก็จะสร้างสีสันให้ทุกคนแน่นอนค่ะ
เย้
Yeah.
ละอ้อจันละอ้อจันละ
รอจัน
เย
อ้อจัน
ข่อช็อตนึงเฮได้ไหม
โอเคค่ะ
นะครับ
ใครให้คิวบอกเลยเด้อ
ลออจันทร์พร้อม3 4เฮ้
ขออีกรอบขออีกรอบ
รอจันพร้อม
รอจันไหม
อ่ะลออจันทร์พร้อม3 4เฮ้
อ่ะ insert
เหมือนยังไม่ตื่นเนาะ
อ่ะแล้วพี่กราฟ
ใคร ตายตายคน
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ออกนู่นเนาะ ไหมปะ
ฝั่งนี้เหรอ
ปะ